สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้สาวดามีอะไรมาให้ชมเพิ่มเติมนะคะ จากบ้านสาวดาเองนะคะ ตอนนี้เรามาอัปเดตทั้งหมดเลยนะคะ ก็เทบันไดแล้วนะคะ พร้อมที่จะปูกระเบื้องแล้วนะคะ ฝั่งผนังด้านฝั่งด้านข้างฝั่งโน้นก็เริ่มจะก่อกับอิฐมวลเบาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เทเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะขุดขุดขุดข้างหน้านะคะ ให้เป็นริ้วๆๆๆให้ง่ายต่อการเกาะติดของกระเบื้องที่เราจะปูนะคะ ตอนนี้ก็มาดูประตูบันไดด้านหลังนะคะ ก็เทเสร็จเรียบร้อยนะคะ ช่างเขาก็ขูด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 ให้เป็นริ้วๆริ้วๆนะคะ เพื่อให้เป็นรอยขรุขระ มันจะได้จับกันกับกระเบื้องที่เราจะปูบันไดนะคะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะขีดเหมือนกันนะคะ ขูดเนาะ เขาเรียกขูด <laughs> นะคะ นี่เราก็มาชมสวนกันไปพลางๆนะคะ ลุงเสือก็ถ่ายมาให้ป้าดาดูนะ กลัวว่าป้าดาจะลืมสวนแล้วนะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ให้ดูว่าด้านข้างนี้ก่อเสร็จหมดแล้วนะคะ พร้อมจะเททับแล้ว ตรงนี้เป็นประตูทางลงด้านหลังนะคะ ก็จะลงไปสวนได้นะ ลงไปสวนฝั่งนี้นะคะ ก็จะใกล้นะคะ อันนี้ก็มีต้นไม้ ใบหญ้า <laughs> นะคะ กลัวป้าดาจะลืมนะคะ ว่าสวนเป็นยังไงนะ อันนี้คือบันไดทางลงด้านหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่จะปูกระเบื้องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเทคานทับแล้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้วพอก่อนนะคะ ต้องเทคานยาวก่อนนะ พร้อมที่จะใส่กรอบกระจกนะคะ ต้องเทคาน เททับหลัง เขาเรียกเททับหลังเนาะ มันจะได้รับน้ำหนักของประตูหน้าต่างอะไรทำนองนี้แหละนะคะ ให้มันแข็งแรงนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้นะคะที่จะทำบันไดลงจากด้านบนตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เราจะทำห้องน้ำอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็เลยทำทางเดินนะคะ ยาวมาถึงนี้จะเป็นบันไดลงตรงนี้แล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็มาชมกันว่า ตอนนี้เขาตัดไอ้นี่นะคะเนี่ย ตัดแผ่นสำเร็จเพื่อเอาวางนะคะ วางด้านบนนะคะ ก็เหมือนกับเขาต้องก่อขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาอิฐหินคุกเนาะ เอาหินคุกมาเทนะคะ มาเทด้านใน แล้วก็เอากระเบื้องนะ เอ้ย เอาแผ่นสำเร็จนะคะ มาพาดพาดพาด แล้วก็เทปูนทับอีกทีนะคะ เพื่ออันนี้ให้ชมสวนด้านหลังนะคะ ลุงเสือพามาดูอะไรโอ้อินทผลัมนะคะดกมากนะคะต้นก็สูงใหญ่นะคะหลายปีแล้วเนาะ นะคะ ดูอันนี้ก็ มาดูที่ไหนอีกนะคะมาดูฝั่งนี้อีกนะคะอินทผลัมเราก็ดกเหมือนกันเนาะเป็นอินทผลัมที่กินสุกนะคะ ต้องรอให้สุกต้องตัดลงมาแล้วก็มาทิ้งไว้ให้ สุกนะคะให้สุก มันก็จะหวานเองโดยธรรมชาติไม่ต้องเอาไปเชื่อมนะคะโอ้ยดกมากเลยนะคะ นี่อินทผลัมปีนี้ดกมากเลยนะคะไม่รู้ลุงเสือเขา ได้เอาตัวผู้ตัวเมียอะไรไปผสมเกสรกันหรือเปล่านะคะ นะไม่ได้ห่อเลยนะคะไม่รู้ว่าจะ รอดพ้นจากแมลงไหมนะคะ <laughs> อันนี้เราก็มาดูด้านข้างก่อเสร็จแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็เริ่มก่อบันไดที่จะขึ้นด้านข้างของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังก่อบันไดขึ้นไปนะคะ การที่ป้าดาซื้อตู้คอนเทนเนอร์มานี้ก็เพื่อเป็นสำหรับห้องนอนอย่างเดียวเลยนะคะที่เหลือเราก็จะเป็นทำเป็นห้องโล่งๆนะคะ ให้เป็นเหมือนระเบียงแล้วก็วางเป็นมุมๆเอานะคะ ตรงมุมนี้เราจะวางตู้วางอะไรเงี้ยตู้เสื้อผ้าป้าดาจะต่อใหม่อนาคตนะคะแต่ตอนนี้อาจจะมาวางไว้ เอามาวางไว้ ด้านข้างๆนะคะ เนาะ ที่จริงจะต้องก่อออกด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือทำเป็นห้องอีกห้องนั่นเองนะคะต่อออกไปเป็นห้องสำหรับเสื้อผ้าก็คือเราเดินออกมาตรงนี้ก็เข้าห้องเสื้อผ้าอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าลุงเสือจะทำตรงไหนนะคะเพราะว่าถ้าบังตรงทำตรงนั้นมันจะบังกระจกตรงห้องนอนนะคะ เวลาเรานอนเราจะมองทางอื่นไม่เห็นเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมีทางหนึ่งนะคะที่เราสามารถมองเห็นนะคะ นี่เลยนะคะตรงที่ก่อ ตรงนี้เป็นทาง ลงด้านหลังนะคะเพื่อจะไปห้องน้ำนะคะอาจจะ ต่อจากตรงนี้ออกมานะคะหรือยังไงเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีอาจจะ น่าจะเจาะต่อจากด้านหลังที่จะเดินไปห้องน้ำนะคะทำเป็นห้องเสื้อผ้านะคะ เนาะ นะคะเนี่ยอาจจะ ทำห้องเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอดูอีกทีหนึ่งต้องถมดินให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้าถมดินเสร็จเราก็จะปิดตรงนี้ได้ตรงนี้ก็เป็นทางถนนไว้ให้สำหรับรถบรรทุกวิ่งไปถม ดินที่ในร่องสวนที่ยังไม่เสร็จนะคะก็เหลืออีกนิดนึงเราก็เว้นไว้ก่อนตรงนี้ก็จะทำประตูออกตรง มุมด้านข้างฝั่งติดตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ถ้าเราลงมาเราก็สามารถเข้าไปห้องครัวได้เลย โดยไม่ต้องอ้อมลงด้านหน้านะคะ หรือเราด้านหน้าเราอาจจะปิดแต่เราลงด้านหลังอย่างนี้ก็ได้ หรือจะลงด้านหน้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะ ถนนเป็นทางรถของรถวิ่งอยู่ตรงนี้เองนะคะ อันนี้บันไดด้านหน้านะคะ นี่เป็นภาพถ่ายแล้วนะคะ ลุงเสือก็ถ่ายภาพมาให้ชมนะคะ เพื่อจะได้ดูนานๆว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ เพราะเวลาเราถ่ายวิดีโอมันอาจจะเร็วเกินไป อาจจะมองไม่ชัดนะคะว่า อันนี้นะคะ บันไดที่เขาเทเสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ป้าดาก็เรียงลำดับไม่ถูกนะคะ <laughs> ก็เอามาให้ชมกันแล้วกันเนาะนะคะ ก็จะได้ชมกันไปพลางๆนะคะว่า อ๋อ อันนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ ลุงเสือก็ออกมาถ่ายข้างนอกทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะ ทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ นี่เลยนะ นี่บันไดกี่ขั้นน่ะ 1 2 3 4 5 ขั้นนะคะ โอ้ สูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้านหลังมัน slope ที่มันเตี้ยลงนะคะ เราก็เลยต้องเทให้สูง ก็เลยได้บันได 5 ขั้น ด้านหน้าได้บันได 3 ขั้นนะคะ อันนี้ก็ถ่ายด้านข้างให้ดูว่า ตรงนี้นะที่ประตูออกจากด้านบนนะคะ เนาะ อันนี้เป็นภาพที่ลุงเสือถ่ายมาให้ดูนะคะ ทุกมุมนะคะ ทุกด้านนะคะ อันนี้ ที่จริงเขาก่อเสร็จแล้ว แต่นี่ลุงเสือถ่ายตอนนี้นะคะ บันไดตรงที่จะลงมาห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีความสูงเท่ากับตัว ผนัง เอ้ย พื้นฝั่งด้านล่างนะคะ ก็มีบันไดลงมา 2 ขยักนะคะ โอ้โห บันไดลงมาเยอะมากนะคะ ฝั่งนี้เราก็เป็นกระจก เราก็เลยไม่อยากจะปิดนะคะ ไอ้ ด้านฝั่งตรงที่เรานอนเนาะ มันจะได้มองเห็นทุกด้านนะคะ ด้านหลังก็สามารถส่องดูได้นะ เดี๋ยวป้าดายังไม่ได้ทำเลยนะคะ